ท่องเที่ยวกว้านพะเยานะครับ เห็นไหม กว้านพะเยาวันนี้ดูสดใสขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ ดู กับกาแฟดำหนึ่งแก้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ รู้สึกปีนี้น้ำกว้านจะเยอะกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ ดูท่วม รอขึ้นตะกายขึ้นฝั่งเลยนะครับ น้ำอ่ะ ดู หวังว่าโควิดจะห่างไปไกลๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารอะไร ก็เลยออกมาท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายคนเดียวด้วย ท่องเที่ยวมาคนเดียวนะครับ เพราะยังไม่มีคู่ ฮ่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย